สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC พระเครื่องทุกท่านครับ วันนี้ผมโจแจนพระเครื่องนะครับผม EP ที่ 279 ครับ มีพระบ้านๆครับ มาแบ่งปันพี่พี่ FC นะครับ สนใจหรือชื่นชอบพระองค์ไหนโทรมาสอบถามโทรมาปิดได้ที่เบอร์ 0892141595 นะครับผม ก็มีบริการเก็บปลายทางเหมือนเดิมครับ หรือพี่ๆใดพร้อมสะดวกโอนก็ได้นะครับ มาดูพระองค์แรกครับผม พระองค์แรกนะฮะนี่ฮะ พระองค์แรกรายการที่หนึ่งนะครับ เป็นพระสังฆจายครับ อันนี้พระสังฆจายครับ วัด นี่ฮะ วัดสังฆจายธนบุรีครับ ปี14อันนี้หลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนะครับหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกพระองค์นี้นี่สวยแชมป์เลยนะฮะสวยเดิมๆเลยนะครับ ดูนะฮะเนื้อฝาบาทสวยเดิม ดูนะฮะองค์พระดูง่ายสบายตาครับนี่ครับ เป็นพระสังฆจายครับ ฝั่งธนบุรีหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกเนี่ยเส้นแตก ความคมชัดนี่ฮะนี่ครับบาเหรียญนะครับ อันนี้ขออนุญาตเปิดที่เอา 350 นะครับดีกรีหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนะครับเหรียญนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับรายการที่1ต่อไปรายการที่2ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อสงฆ์ปี19ครับ นี่ฮะเหรียญสวยเดิมๆครับหลวงพ่อสงฆ์ปี19อันนี้ออกวัดดอนมะกอกประจวบคีรีขันธ์ครับประจวบก็ ติดกับ ชุมพรนะครับนี่คือ เหรียญ ลมดำแห้งๆเก่าๆ แล้วก็โหนี่ดวงเสริมคมเนี่ยนี่ฮะปี19ครับทันหลวงพ่อนะครับทันหลวงพ่อสงฆ์ พูดถึงหลวงพ่อสงฆ์แล้วโอ้โหนี่ครับกิตติศักดิ์ของหลวงพ่อไม่ต้องพูดถึงครับ นี่ฮะศักดิ์สิทธิ์ครับหลวงพ่อสงฆ์เอาไป350ครับผมนี่ฮะ350ต่อไป รายการที่3ครับอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณครับ ผิวน้ำมันก๊าซเลยนะฮะผิวน้ำมันก๊าซดูนะฮะโอ้โหแล้วสวยนี่บอกตรงว่า นี่ฮะแชมป์เลยนะครับ เป็นเหรียญสกนะครับปี36หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ เหรียญนี้แท้ดูง่ายสบายตานะความคมชัดเห็นไหมครับ แล้วผิวออกแบบน้ำมันก๊าซเลยเนี่ยเห็นไหมครับ หายากนะครับผิวอย่างนี้ครับเนี่ยเลี่ยมเก็บแบบ นี่ฮะ เก็บเลี่ยมเก็บอย่างนี้ครับ10-20 ปีก็จะผิวอย่างนี้ครับนี่ฮะ แล้วผิวธรรมชาติอย่างนี้ครับนี่ฮะเอา450ครับ หลวงพ่อคูณทหารเสือ นี่ฮะทหารเสือปี36นะครับสก สวยเดิมๆ450โอ้รายการนี้สุดยอดครับ รายการที่3ครับต่อไปรายการที่4ครับ รายการที่4นี่เป็นเหรียญหนุมานหลวงพ่อกุลวัดพระนอนนะครับเนี่ยเหรียญนี้จานเดิมๆเลยนะครับดูนะฮะดูจาน เห็นไหมครับเหรียญนี้มีจานนะครับเห็นไหม เหรียญมีจาน แล้วเนื้อนะครับเนื้อจะออกแบบเนื้อเงินเงินครับเนื้อเงิน เงินก็น่าจะเป็นเงินเงินผสมครับนี่ครับ เหรียญนี้นะครับมีจานด้วยพิเศษครับเหรียญหลวงพ่อกุลวัดพระนอนเป็นเหรียญ หนุมานครับนี่ฮะหนุมาน ชาญสมรนะครับนี่ฮะเหรียญมีจาน สวยเดิมๆเป็นพระที่น่าใช้มากขออนุญาตเปิดที่400 บาทนะครับเหรียญหลวงพ่อกุลวัดพระนอน จัดไปครับ ต่อไปรายการที่5ครับ เป็นสมเด็จคะแนนบางขุนพรหมปี09นะครับพร้อมนี่ฮะมีตายาง อันนี้เลี่ยมเดิมครับเลี่ยมเดิมจากวัดครับ นี่ฮะ สวยเดิมครับนี่ฮะดู โอ้โห พระอยู่ในเลี่ยมเดิมเนี่ยดูเนื้อเขานะครับผมบอกตรงว่าเนื้อนี่จิตจ้าจัดจ้านมากครับ แล้วเนื้อสวยจริงๆนี่นะครับ นี่ครับเป็นสมเด็จ พิมพ์คะแนนฮะดูนะฮะ เห็นไหมครับ นี่คือเนื้อบางขุนพรหมปี09นะครับนี่ครับ เราดูนะครับเห็นไหม โอ้ยมวลสารเขานี่ยังสวยอยู่ นี่ขออนุญาตเปิดที่400 บาทครับบางขุนพรหมปี09นะฮะนี่ฮะ เป็นสมเด็จคะแนนนะครับรายการที่5ต่อไปรายการที่6ครับ นี่ฮะ เป็นพระปิดตาหลังลายผ้านะครับหลังลายผ้าหรือหลังตะแกรงฮะนี่ฮะ ตะแกรงเขาก็จะเป็นอย่างเงี้ยในการเห็นไหม สารสลับขึ้นสลับลงนะฮะนี่ฮะนี่คือเป็นหลังตะแกรงจริง อันนี้ดูแล้วน่าจะเป็นสายชลบุรีครับ แต่ผมไม่ทราบว่าเป็นหลวงพ่อท่านใด นี่ฮะ เก่าจริงๆนี่ครับ หลังตะแกรงขออนุญาตเปิดที่400 บาทนะครับพระปิดตาองค์นี้น่าค้นหา แล้วก็ดูสวยงามคลาสสิกเป็นธรรมชาตินี่ฮะ พระก็จะเคลือบลักไว้ ดูนะครับ ตะแกรงฮะตะแกรงคมๆชัดๆเงี้ยโอ้โหสุดยอดครับนี่ฮะ สวยครับพระองค์นี้ขออนุญาตเปิดที่400 บาท รายการที่6นะครับ ต่อไปรายการที่7อันนี้เป็นพระสมเด็จพระสมเด็จองค์นี้มีคราบฟอง เต้าหู้ครับนี่ฮะฟองเต้าหู้ขึ้นอย่างเงี้ยผุดๆอย่างเงี้ยฮะนี่ อันนี้ไม่ทราบพระเกจินะครับนี่ฮะแล้วแห้งแห้ง เก่าเนี่ยมีฟองเต้าหู้เห็นไหม ฟองเต้าหู้ขึ้นอย่างเงี้ยครับนี่ครับ ผุดขึ้นผุดขึ้นอย่างเงี้ยนี่อันนี้ผมไม่ทราบที่เป็นพระสมเด็จ เกจินี่แหละครับแต่ไม่รู้ว่าเป็นเกจิหลวงพ่ออะไร ฟองขึ้นผุดๆเลยฮะเต้าหู้แห้งๆเก่าๆเนี่ยดู ด้านข้างเอาไป350ครับฟองเต้าหู้ขึ้นอย่างเงี้ย นี่ฮะน่าค้นหา คลาสสิกและเก่าจริง350จัดไปครับรายการที่7นะครับ ต่อไปรายการที่8นี้เป็น นี่ฮะ พระขุนแผนพิมพ์พนมมือผมดูแล้วน่าจะเป็นเนื้อว่านผสมดินเนี่ย องค์นี้มีรอย การซ่อมมาด้วยนะครับนี่การซ่อมนะฮะ ซ่อมแบบ ยุคเก่าคนโบราณเลยนะครับซ่อม น่าจะเป็นพระที่ใช้มาครับค่อนข้างที่จะแบบ โอ้ยแห้งแก๊กเก่า เก่ามากๆนะสวยครับเนี่ยเป็นผ้าที่แบบ คุณแผนนะ นี่ฮะยุคเก่า ดูเนื้อนะข้างหลังก็รู้แล้วว่าแห้งเก่าซ่อมมาแบ่งปันเอา350ครับแบ่งปันนะฮะรายการที่8ซ่อมมา ต่อไปรายการที่9สมเด็จ อันนี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ พี่ใดดูแล้วแบบ โห นี่ฮะดูแล้วแบบรู้ที่หรือชอบนะครับนี่ฮะพระสมเด็จองค์นี้เป็นโอ้โหดูเนื้อ เขานี่เป็นธรรมชาติเนี่ยมีหูลำไรอยู่นะครับแล้วพิมพ์ลึก นี่คมชัด นี่ฮะ แล้วเนื้อนี่บอกตรงๆเลยว่าโอ้โห เก่าผุดๆเลยนะครับนี่ฮะ ดูนะครับ เห็นไหมอันนี้คือร่องรอยความเป็นธรรมชาติของเขานะครับ นี่ฮะ ร่องรอยความเป็นเอา400แล้วกันครับสมเด็จองค์นี้นะฮะแห้งๆเก่าๆผุดๆอย่างนี้ครับ400 บาทครับรายการที่9ต่อไปรายการที่10ครับ นี่เป็นหลวงพ่อเงินครับ พิมพ์ขี้ตานะครับผม แต่เนื้อนะฮะเนื้ออมเขียวเนี่ยนี่ครับเนื้อเขาจะอมเขียวแบบ นี่ฮะเป็นโลหะที่อมเขียวแล้วดู คลาสสิก ดูแล้วน่าจะ มีความ เก่าคลาสสิกในตัวนะ เงินองค์นี้นะครับ สวยงาม นี่ขออนุญาตเปิดที่เอา400 บาทนะครับองค์นี้นะฮะรายการที่10ครับหลวงพ่อเงินจัดไปครับ400 บาท อันนี้ขอรูป เนี่ยขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับเนี่ยครับ400 บาท องค์จริงสวยนะครับเนี่ย นี่ฮะ ลึกๆนี่ฮะ น่ารักดีครับพระองค์นี้ เก่าด้วย เอา400เอา400 บาทครับรายการที่10นะครับผม ต่อไปรายการที่11ครับ อันนี้เป็นสมเด็จหลวงปู่โตปลุกเสกครับนี่ฮะ ดู นี่ครับ นี่ก็น่าจะเป็นยันครับเอกลักษณ์เขาแล้วเนื้อเขานี่ครับบอกตรงว่า นี่ฮะเก่าสุดๆแล้วก็เนื้อนี่แบบนี่ฮะ มีดินขี้ปวกด้วยนะครับนี่ฮะ นี่ครับข้ามตาล เนี่ยน่าค้นหาครับผ้าเงี้ยนี่ฮะ เจ้าของผ้าบอกหลวงปู่โตปลุกเสกนะเป็นพระโซนกรุงเทพ พี่ๆใดดูแล้วนะครับถ้าใช่ หรือถ้าชอบ จัดไปครับเอา400 บาทครับอันนี้400นะครับ สวยเดิมๆไม่มีกระเทาะไม่มีบิน รายการที่12ครับเป็นหลวงปู่ศุขนะครับนี่รายการที่12เป็นหลวงปู่ศุข ดูนะฮะ หลวงปู่ศุของค์นี้บอกตรงว่า เนื้อเขานี่แบบ โอ้จัดจ้านมากเนื้อถึงยุคเลยฮะ นี่ฮะเห็นไหม จานเขาธรรมชาติจริงนี่นะฮะ รายการที่12นะครับดู เห็นไหมขอบข้าง นะขอบข้าง ตัดเหมือนวัดส้มเสี้ยววัดหัวหาดเลยนะฮะนี่ฮะ นี่เอา350ครับ รายการที่12ครับหลวงปู่ศุขนะครับ350ต่อไปรายการที่13นี่เป็นหลวงพ่อเงินเอานี้หลวงพ่อเงินผมว่าน่าจะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ แต่เนื้อเขานี่ไม่ธรรมดาเนี่ยเนื้อเก่าจริง เนื้อองค์นี้นี่แบบ นี่ฮะ เนื้อเก่า ปึ๊กเลย สุดๆใต้ฐานก็โอ้โห จัดจ้าน300ครับรายการที่13ครับหลวงพ่อเงิน ไปรายการที่14มาครับ พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ นี่ฮะพิมพ์ใหญ่ เนื้อเขาดูด้านหลัง นี่ด้านหลังครับจะมีเนื้อแบบมีมวลสารก้อนๆเลยนะนี่ แล้วดูแบบโอ้โห ปี๊ดเลยนะฮะดูด้านข้างเห็นไหมความเก่าอ่ะธรรมชาติเขาเนี่ยปี๊ดมาก นี่ครับ นี่ครับ แล้วดูด้านหน้าครับเห็นไหมครับ เนื้อแห้งลึกคมชัด โอ้ครบวงจรฮะ รายการที่14นะครับสมเด็จองค์นี้350ครับผมจัดไป ต่อไปรายการที่15ครับ นี่เป็นสมเด็จอีกองค์ครับนี่ฮะ นี่ครับส่วนตัวดูเป็นพระเกจินะครับนี่ครับ พระเกจิเนื้อออกจะสไตล์โซน หลวงปู่นาคหลวงปู่หินนะครับนี่ฮะเราดูเนื้อ ดูนะครับหลวงปู่นาคหลวงปู่หินยุคนั้นเลยฮะยุคแบบแม่เนื้อเขานี้มวลสารจัดจ้านมาก นี่ฮะ สไตล์ยุคหลวงปู่นาคปู่หินเนี่ยนี่ฮะลองเทียบพิมพ์ดูนะครับ350ครับรายการที่15ไปรายการที่16ครับ รายการที่16นี้เป็น รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ องค์นี้มีพิเศษหน่อยคือตะเข็บครับตะเข็บ เนี่ยเนื้อเก่าผุดเลยนะครับ เราดูนะครับความลึกของแขนของจีวร นี่โอ้เก่าจริงคลาสสิก เราดูนะครับด้านข้างเห็นไหม แม่เนื้อองค์พระองค์นี้นี่ต้องจัดครับ อันนี้ขออนุญาตเปิดที่เอา นี่ฮะเอา400ครับผมนี่ขออนุญาตเปิด400นะฮะ นี่ครับประกบหน้าประกบหลังครับนี่ครับตะเข็บ ใต้ฐาน400ครับรายการที่16ต่อไปรายการที่17ครับอันนี้เป็น พระสมเด็จเหมือนคล้ายพระสมเด็จพิมพ์บางขุนพรหม นี่ฮะ ปี09เลยครับแต่ นี่ฮะเนื้อสวยจริงๆแล้วความเก่าเขามีธรรมชาติแล้วก็ได้ครับ ด้านข้างครับเห็นไหมแห้ง ด้านหลังก็จะเป็นรอยนะครับ สังขยาเลยนะครับบุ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 บขึ้นมา เนี่ยฟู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 เนี่ยนี่ฮะนี่ฮะคือด้านหลังเขา นี่คือด้านหน้า เอา350ครับผม รายการที่7ไปรายการที่18 18นี้เป็นสมเด็จ อันนี้เหมือนสมเด็จพิมพ์100 ปีเสียนโตเลยครับนี่ฮะ สวยจริงคลาสสิกแล้วเนื้อเขานี่แบบโอ้โหโบราณมาก ดูนะครับเห็นไหม เก่านะครับนี่ครับไม่ได้ปัดปรุงแต่งอะไรนะครับมาอย่างนี้สภาพบ้านๆนะครับ เราดูด้านข้างไง โหเนื้อ นี่คือสไตล์พระ บ้านๆด้านข้างด้านหลังครับด้านหลังมวลสาร นี่ฮะเยอะมาก นี่นะครับ นี่คือรายการที่18ครับเหมือน100 ปีวันละครั้งเอา400ครับนี่ขออนุญาตเปิดที่400นะครับรายการที่18ต่อไปรายการที่19ครับ19นี่ฮะนี่เป็นซุ้มกอฤาษีครับเนื้อดูนะฮะ เนื้อ2โทนครับโทนขาวออกโทนแดงฮะ อันนี้เป็นเขาบอกว่าเป็นกุกำแพงเพชรนะครับนี่ฮะ นี่ครับ นี่เป็นพระ ฤาษี หนารอดนะครับ นี่ฮะเป็นพิมพ์ซุ้มกอครับ นี่ครับสวยเดิมๆครับ นี่ฮะเอา350ครับซุ้มกอฤาษีนารอดนะครับเนื้อดิน องค์ที่20ก็ซุ้มกอฤาษีนารอดครับผมได้มา2องค์นะครับ นี่ฮะ แล้วเนื้อเขานี่บอกว่าเหมือน นี่ฮะกุซุ้มกอจริงนะฮะ แร่ดอกมะขามงามจับใจ นี่ฮะสวยงามแห้งแก๊ก ดูนะฮะโอ้โห แล้วดู นี่ความเก่าใช่ไหม อยากใจเต็มไปหมดครับนี่ เนื้อดินนะฮะดินโซนกำแพงนะฮะกำแพงเพชรนะครับนี่ครับความเก่า ธรรมชาติ350ครับ นี่ฮะสวยทั้งสององค์เลยนะครับนี่ครับพี่ๆใดดูแล้วนะครับ ชอบใช่หรือน่ารักจัดไปครับดูใต้ฐาน350ซุ้มกอฤาษีกำแพงเพชร ต่อไปรายการที่21สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะฮะองค์นี้ นี่ฮะได้แบบบ้านๆนะ นี่ครับ ดูนะฮะ ไม่ได้ปัดปรุงแต่งเลยมาแบบ เคลอะเลยฮะเคลอะดูนะครับ เห็นไหมครับ แล้วเนื้อเขาเนี่ย เนื้อเขาแบบ แกร่ง นี่ฮะแกร่ง หนึกแล้วก็นุ่มครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับ นี่ฮะแกร่งหนึกนุ่ม พระ สมเด็จองค์นี้ครับนี่เก่าจริง นี่ฮะองค์จะเป็นจ้ำจ้ำจ้ำเนี่ยจะคล้ายพระแก่น้ำมันครับ นี่ฮะเห็นไหม แก่น้ำมันแก่ปูนแก่ นี่ฮะมวลสาร เนื้อจะเนี่ยแก่มันแก่จ้ำจ้ำเนี้ยเนี่ยโอ้โหสวยมากครับพระองค์นี้สวยจริงเอา450ครับรายการที่เปลี่ยนครับ450สมเด็จต่อไปรายการที่22มาครับ หลวงพ่อเงินครับพิมพ์ขี้ตานะฮะองค์นี้สภาพล้างครับ ล้างฮะ เพราะว่า นี่ครับ มีคราบเขาเรียกว่าสาสนิมแดง เกาะตามซ่องพระ นี่ฮะ พอเห็นปั๊บ ทนไม่ไหวครับก็เกิดการล้างขึ้นทันทีฮะเนี่ยทนไม่ไหว ล้างเสร็จก็จะเป็นสภาพอย่างนี้ครับพระพิมพ์ขี้ตาดูนะ เห็นไหม แต่มองซอกลึกนะความเก่าเขามีครับนี่ฮะริ้วจีวร ดูนะครับ เนี่ยขี้ตาเม็ดเนื้อเกินขี้ตานะครับใต้ฐานเขานะครับนี่ฮะความเก่าของชาติ นี่ฮะ สภาพนี้ล้างมาก็ถือว่าโอเคครับยังสวยอยู่นะครับแล้วก็พิมพ์ก็ยังน่ารักอยู่นี่ฮะหลวงพ่อเงินนะครับ นี่ฮะตะเข็บก็ยังเห็นดู นี่ครับ เอา450ครับผมรายการที่22ครับ450ต่อไปรายการที่23เป็นซุ้มกอนะซุ้มกอเหรียญหล่อ วัด แหลมทรายครับ นี่ฮะ เป็นเหรียญหล่อเก่านะครับ อันนี้เป็น เหรียญหล่อโบราณครับนี่เห็นไหม แต่งด้านข้าง โดยตะไบครับ ด้านหลังก็จะมีการแต่งตะไบด้วยครับเพราะการเทหล่อ เนี่ยหล่อหน้าเดียวนะครับนี่ฮะ ด้านใต้ฐานก็มีร่องรอยการตัด ช่อครับ นี่ฮะแหลมทรายครับซุ้มกอเอา450ครับนี่ฮะเดิมๆเลย450จัดไปครับ ต่อไปรายการที่ นี่เลยครับ24ครับ24นะครับผม ฮะซุ้มกอ พิมพ์ใหญ่ครับ พิมพ์ใหญ่ นี่ฮะพระ มีตามีหน้า มีคิ้วครับนี่ฮะเอกลักษณ์ของซุ้มกอเนี่ยถ้าหน้าตาติดชัก ก็จะเห็นคิ้วด้วยนะครับนี่ฮะคิ้ว รับพระเขานะครับนี่ฮะ อันนี้ นี่ครับเห็นไหม ความเก่าเขา ด้านข้างครับเห็นไหมอันนี้จะเป็นลาฝังอยู่ในองค์พระเลยนะครับนี่ฮะ ด้านหลังครับ อุ้ยสุดยอดครับด้านหลังนี่ ดู แบบธรรมชาติจริงเนี่ยนี่ฮะซุ้มกอ นะครับลอง นี่ครับแคปรูปนะครับไปเทียบพิมพ์ดูนะครับว่าซุ้มกอมีหน้ามีตาคล้ายๆกันไหม อันนี้เอา450นะ รายการที่24นะครับ450ซุ้มกอไปรายการที่25ครับ นี่เป็นเหรียญพ่อลีฮะพ่อลีวัดอโศการามนะครับวัดอโศการาม เหรียญนี้บอกตรงว่าแชมป์โลกครับสวยงามมากแล้วดูนะครับ ลมดำแห้งๆ ที่ระลึกงานผูกพันสีมานะครับ วัดอโศการามนี่ฮะหลวงพ่อลีปี03นี่ฮะเจ้าวาดนะครับหลวงพ่อลีเหรียญนี้ลมดำสวยแห้งเดิมๆครับนี่ครับ โอ้โห เหรียญนี้บอกตรงว่าสวยจริงๆแล้วก็น่าสะสมมาพร้อมกล่องนี้ครับ นี่ฮะลมดำแห้งๆเนี่ยองค์นี้แท้ดูง่ายครับหลวงพ่อลีนะฮะนี่ฮะ สวยงามเอา550ครับ ซื้อความสวยครับผมหลวงพ่อลีปี03นะครับผูกพันสีมาวัดอโศการาม550รายการที่25ต่อไปรายการที่26นะครับเอามา นี่ฮะเป็นพระขุนแผนพิมพ์ทรงพลครับ เดี๋ยวขออนุญาตนี่ครับ นี่ครับเป็นพิมพ์ทรงพลใหญ่ครับ ทรงพลใหญ่เนื้อดินนะฮะนี่เนื้อดิน แปะทองมาด้วยนะครับนี่ครับทอง ดูนะฮะทองแบบ นี่ฮะ แปะ เขาเรียกว่าลงหน้าทองครับ นี่ฮะเราดู เนื้อดินโหดินสวยมากครับนี่ครับ ขุนแผนทรงพลใหญ่ อุ้ยพระนี่ฮะอยู่ในเลี่ยมเก่าวินเทจ ดูนะฮะด้านหลังเห็นไหม เนื้อดินเขานี้บอกตรงว่า นี่ฮะเป็นดินสุพรรณจริงๆครับ นี่ครับ ดินสุพรรณ สวยจริงๆครับพระองค์นี้นี่ฮะ ขุนแผน พิมพ์ทรงพลใหญ่ ขออนุญาตเปิดที่500 บาทนะครับนี่ทรงพลใหญ่โอ้โหต้องจัดแล้วครับทรงพลใหญ่500 บาท รายการที่6ต่อไปรายการที่27ครับ27นี่ฮะ27นี่เป็นพระปูหนังครับมาในเลี่ยมโบราณเลี่ยมเก่าเนี่ยอย่างน้อยต้องมี 40-50 ปีครับเลี่ยมนี้ครับเลี่ยมเก็บครับ นี่ฮะเจ้าของพระ ตอนที่ผมเข้าไปซื้อเขาก็บอกว่า เป็นกุวัดพุทธไทยสวรรค์ครับ ของอยุธยานะครับนี่ฮะลงทองมา นี่ฮะ นี่ครับพี่ๆในดูนะครับว่าเป็น ปรุหนังกุวัดพุทธไทยสวรรค์เปล่าเนี่ยองค์นี้นะครับนี่ฮะ ไม่ใช่กุวัดราชนะครับกุวัดพุทธไทยสวรรค์ นี่ครับ เอาแบ่งปันเลยนะครับ เอา เอา600 บาทแล้วกันครับนี่ฮะดูการเลี่ยมครับเลี่ยมนี้ต้องมีอย่างน้อย 40-50 ปีครับนี่ฮะ เลี่ยมเก่าจริงเอา600 บาทครับกุพุทธไทยสวรรค์ นี่ครับ ดูอีกทีนะครับเห็นไหม โอ้ค่าความเก่าเขานี่สุดยอดเลยครับนี่ฮะ พระปูหนังครับนี่ครับ พระปูหนังนี้ต้องยกให้ ท่านขุนพันธ์นะครับของพระปูหนังเหนียวจริงครับนี่ฮะ รายการที่27ครับ ต่อไปรายการที่28นี้ไม้แกะนี่ฮะหลวงปู่รอดวัด โคนอนหรือว่าหลวงปู่รอดวัดนายโรงอะไรนี่ครับ นี่ฮะต้องเล่น เป็นหลวงปู่รอดครับอันนี้นะจะมี อุดผงหรืออุดข้างไม่รู้ครับแล้วก็ใช้นี่ฮะตะกั่ว ปิดทับอีกทีกลัวผงหลุดนะครับนี่ฮะ ตะกั่ว เนี่ยเก่าจริงตะกั่วออกแบบมือออกเงินเลยนะฮะ แล้วดูเนื้อเก่านะครับโอ้โหเก่าผุดๆเลยนะครับ นี่นะฮะเก่าสุดๆนี่ครับปิดตาขออนุญาตเปิดที่900นะฮะ900 บาทอันนี้ นี่ฮะ ก็ตามทุนนิดนึงนะครับผมนี่ฮะเก่าจริงดูการร่องรอยดูร่องนะ ร่องนี้อย่างน้อยโอ้โหแกะเก่ามากๆ900ครับรายการที่28ไม้แกะ ต่อไปรายการที่29นี่มาฮะ นี่เป็น พระท่ากระดานน้อยหลวงพ่อนาถ วัดศรีโลหะจังหวัดกาญครับ นี่ฮะ พระ ท่ากระดานน้อยหลวงพ่อนาถ วัดศรีโลหะจังหวัดกาญจนบุรีพระองค์นี้แท้ดูง่ายครับนี่ฮะพระน่าใช้จริงหลวงพ่อนาถนี่พูดตรงๆครับกาญจนบุรีเนี่ยสุดยอดแล้วครับ นี่ฮะวัดศรีโลหะนะครับ นี่ฮะ องค์นี้ สวยเดิมๆครับอยู่ในเลี่ยมกรอบเดิมๆเอา550ครับ ท่ากระดานน้อยหลวงพ่อนาถวัดศรีโลหะ อันนี้เป็นหลวงพ่อนาถศรีโลหะต่อไปรายการที่30ครับ30เป็นหมาแล้วครับนี่ฮะเป็นพระสมเด็จ นี่ฮะสมเด็จฐานคู่นะครับดูนะฮะคู่คู่คู่นะครับนี่จะเป็นคู่คู่ไปนะ แล้วดูนี่ครับคาบเขาเรียกว่า คาบกรุ นี่ฮะน้ำตาล นี่ร่องรอยกัน กระท่อไปดูความเก่า นี่ฮะโอ้โหเก่าจริง ดูด้านหลังครับร่องรอยการฝน นี่น่าจะฝนดูเนื้อครับ นี่ฮะเม็ดมวลสารใช่ไหม นี่ครับ องค์นี้เป็นพระแก่ปูนครับนี่ฮะแก่ปูน เนี่ยผงแก่ปูนนะครับ สมเด็จบางพรมเนี่ยจะแก่ปูนนะครับผมนี่ฮะ ไปดูมวลสารเขาโอ้โหจะชัดเจนครับ องค์นี้นะครับเอา650ครับนี่ขอราคานิดนึงนะครับ650นี่แบ่งปันเลยนะครับ650รายการที่30ต่อไปรายการที่31ครับ อันนี้เป็น พระหูยานกู่เก่าครับนี่ฮะร่องรอยการ ระเบิดออกนะครับ ระเบิดออกของเนื้อพระนะครับแล้วก็ เห็นเนื้อในพระเป็นเนื้อชินเงินนะครับที่เนื้อชินเงินนะครับ นี่คราบ สนิมตีนกาครับดำๆนี่ครับ นี่ฮะ นี่คือ เป็นกู่เก่าครับนี่ร่องรอยการระเบิดเนื้อพระ อุ้ยเนื้อ นี่ฮะ พระหูยานครับหูยานเอา650นะครับนี่ฮะ นี่ครับระเบิดออกมาจน เห็นเนื้อในเป็นชิ้นเงินนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมโอ้ยสุดยอดครับพระองค์นี้นี่ระเบิดเก่าจริง นี่ฮะยังเห็นเนื้อเก่าอยู่นะครับ นี่ฮะเอา650ครับรายการที่31ต่อไปรายการที่32รายการสุดท้ายครับ รายการสุดท้ายนี่เป็นแหวนหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับ อันนี้เป็นปี16ครับเป็นยันพุทธซ้อนใหญ่นะฮะปี16แหวนไม่ได้ใช้ครับสวยเดิมๆ บอกตรงว่าสวยแชมป์นะครับนี่ฮะลงยา ธงชาติ นี่ฮะธงชาติ นี่ฮะแล้วสวยมากครับนี่การเชื่อมนะครับเชื่อมเห็นไหม เชื่อมด้วยนี่ฮะ นี่ครับการเชื่อมหัวแหวนนะครับ แล้วการเชื่อมน้ำเชื่อมตรงที่ดำๆเนี่ยเป็นน้ำเชื่อมเก่านะครับนี่ฮะไม่ใช่สดวาวเหลืองอะไร นี่จะออกแบบ คล้ายๆกับดำแล้วนะครับเก่าไปเก่า เราดูนะฮะการแกะเห็นไหมร่อง นี่ครับ นี่นะครับองค์นี้แท้ดูง่ายครับ เราดูนะครับ เราดูเห็นไหมยันพุทธซ้อนครับอันนี้เป็นยันพุทธซ้อนใหญ่นะครับ แล้วแหวนไม่ได้ใช้เนี่ยแต้ม แหวนยัง สมบูรณ์อยู่นะครับเนี่ยเต็มวงอยู่นะครับ แหวนครับรายการที่32อันนี้ขออนุญาตเปิดสอบถามแล้วกันครับนี่ฮะขอรูปเพิ่มเติมได้ครับ แหวนธงชาติหลวงพ่อทบปี16วัดชนแดนนะฮะนี่ฮะดูกันชัดๆจะๆไปเลยนะครับนี่ ร่องรอยการฝน แล้วก็ลงยาครับนี่ฮะขัดแล้วก็ลงยา โอ้สวยมากครับแหวนวงนี้ฮะสวยสมบูรณ์ครับนี่ฮะ น่ารักและสวยปี16วัดชนแดนนะครับหลวงพ่อทบ แหวนธงชาติหลวงพ่อทบขออนุญาตเปิดสอบถามครับก็ประมาณนี้ครับผมหากพี่ๆท่านใดครับนี่ครับ ชื่นชอบพระองค์ไหนหรือสนใจพระองค์ไหนก็โทรมา สอบถามโทรมาปิดได้ที่เบอร์โทร 0892141595 นะครับ ก็มีบริการเก็บปลายทางเหมือนเดิมครับ วันนี้ผมโจแจนพระเครื่องนะครับขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับ